เขาสวนต้องได้ทำ
เอาไม่ถ่ายตรงนี้ให้เห็นน้ำ
ฮะ
เอาฮะ เอาพี่ดี
เลยเหรอ
2300
นี่อะไรแพง ได้มืออีก็ได้แล้วเนาะ อีกาแฟแล้วเนี่ยถ้าจะชูมาขำไปขาดเอง
เห็นการสูบน้ำแล้วเป็นไงง่ายไหม
น้ำไหลไฟสว่าง
ทางสะดวก
โอ้ยสบายเลยงานนี้เราเว้ยของฟรีมีไม่ใช้หรือเปล่า ไปใช้ของที่มันเสียตังค์ได้ไง แสงพระอาทิตย์เขาให้มาอยู่แล้ว โอ้โหอาจารย์นันนี่โลกสว่างกันเยอะเลย
ไม่ใช่ผมครับเลมโบ้ครับ ให้แกจับสว่านดีกว่า
เมียจับสว่านฮะ
มาเดี๋ยวจะถ่ายรูป
แล้วเลยน้อง
แน่นอนแล้วนะ
สี่แผ่นเหรอ
สี่แผ่นเป็นสว่านได้
ฮะ
แรงป่ะ
แล้วทำไมมีไอ้ตัวนี้
สว่านสี่แผ่น
สี่แผ่นแค่นั้นเอง สี่แผ่นนี่สามารถปั่นสว่านได้นี่ใช้ได้แล้วปั่นน้ำก็ได้
เอาสว่านไปสูบน้ำได้ไหม
ได้เลยไม่ต้องเอาแค่หัวกะโหลกอะเอานี่ไปเสียบหัวกะโหลก
สดๆนะ เย็นมาหากระจกพี่แมน แมนเซ็นรับยังฮะ
ยังไม่ได้เซ็นรับเลย
ไม่เป็นไรไม่ให้เอียงเข้าหากระจกครับ หัวหากระจก เอียงออก
แล้วก็ช่วยจับไปด้วยฮะ ไฟไม่มา จับขั้วหน่อยฮะขั้วอาจจะหลวมฮะไอ้ขั้วไม่มาแล้วคราวนี้
ถ่ายไปเลยตอนควันขึ้นถ่ายไปเลยครับแน่ใจว่าเสียบได้นะครับเอาเสียบไปแล้วโอ้พังไปแล้วมันเปิด
เปิดตัวไหน
แล้วเลย
ติดไหมเนี่ย
ตัวท้าเสียป่ะฮะ
เราไม่เสีย
ไม่เสียไหม
น่ะ เสียช้ามั้ง
ช้าเช็ดตัว
มาแล้วครับมาแล้วมี ดาวเทียมด้วยแล้ว
มาแล้วไม่มีเสียงฮะ
เราเปิดเสียงได้
หรือรับได้แต่ภาพฮะ
ใช่ได้ดิ
รุ่นใหม่
โซล่าเซลล์รับได้แต่ภาพเสียงไม่มา เอามาแล้ว
อ้าวพูดหน่อยครับเป็นไงครับเอาโซล่าเปิดทีวีได้เฉยๆเลย
โซล่าเปิดทีวีได้นี่แสดงว่าวัตต์ถึงโวลต์ถึง
เอาแล้วต้องใช้อินเวอร์เตอร์แปลงไฟไหมครับ
ไม่ต้องใช้อินเวอร์เตอร์เลย ผ่านสายตรงมาจาก แผงโซลาร์เซลล์ ใช้ได้เลย
เรียกร้องให้รัฐบาลวางแผนระยะยาวมากกว่าดำเนินนโยบายการส่งออกระยะสั้นตาม
ใช้แบตเพื่อที่จะเก็บไว้ดูตอนกลางคืนนะครับ
เติบโตได้อย่างมีประสิทธิภาพ
สังหารโหดในครั้งนี้
ปั๊มน้ำกับปั๊มได้
ไม่งั้นมันก็หมดสภาพคือมันจะกรอบไปแล้ว อันนี้เราปรับกดแล้วไหมเหรอ
ปรับไปรอบแล้ว
แก่งักเลยฮะ
อันนี้แก่งักเหรอ มันแก่เกินไปนะ
แก่เกินก็ไม่ได้แก่เกินก็ช้าไม่ลง แก่เกินช้าไม่ลง
แก่เกินฮะ
แก่แต่งเพลงไปด้วยแต่งเพลงไปด้วยร้องเพลงไปด้วย
ต้องแบบที่อยู่นั่นน่ะในที่ บนเวทีอ่ะ
ลองเวทีเดี๋ยว
ยกขึ้นหน่อย
เคยเห็นบนเวทีหลายครั้ง
เอาใหม่ฮะมันมีอากาศ
บีบให้บีบเป็นมันไปเลย
มือขวาบีบให้แรงๆเลยฮะบีบให้
ปล่อยเร็วเกิน
มัน ต้องปรับตรงนี้ใหม่ฮะ ปรับตรงข้อมือซ้ายอะฮะ